กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องเมื่อนี่เฮามาหาเห็ดพี่น้อง เห็ดอีหยังอันนี้ตายเห็ดปวกพี่น้อง แม่ แม่ มาพี่ปวกพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกว้ายอันนี้สนี่บ่นึกบ่พันเลยนะพี่น้องแม่มึงแม่เห็ดมาเก็บเห็ดปวกน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแหกปีพี่น้องแหกปีอันยังคือมาบานไวเถอะพี่น้องเหมาะว้ายบานแห้งอีหลีได้พี่น้องเอ้ยไอ้พี่น้องนี่เบิ่งเอาพี่น้องสมาดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆผัดบานเบิดพี่น้องเอ้ยจะออกตอนใดอันนี้ไอ้ถ้ามันบ่บานสินี่ก็บ่จักสนุกพี่น้องเอ้ยไอ้บานเบิดพี่น้องเอ้ยสนี่ก็บ่นึกบ่พันว่าสิได้เห็ดปุพี่น้องไอ้มาหากระเถาแม่พี่น้องเอ้ยหากะมาได้นี่บ่ทันได้เข้าป่าซ้ำพี่น้องหากะย่างมาในนาสนี่นี่อันนี้อยู่ในนาสนี่ได้นี่พี่น้องเอ้ยอืมพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดปวกนำกันเด้อพี่น้องเด้อเว้าดังก็ย่านเขาเจ้ามาย่านเขาเจ้ามาเก็บซอยพี่น้องเอ้ยฮะมาพี่แม่มาพี่ไวๆน้องไวๆมาพี่เอิ้นชาแท้เฒ่าแม่เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องน้องเห็ดปวกบานพี่น้องเอ้ยสมาบานเบิดอันนี้นี่พี่น้องเอ้ย
เอาเสียงมา
แม่แม่ทางพุ่นพุ่นพุ่น
อยู่ในนี่เนาะ
อยู่ไหนก็มีเรียกเข้าไปดูค่ะในบ่อนผมใบตองใบแตงนะพี่นะพี่น้องแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
อยู่ใน
อยู่ในหัวกระแรงนะ
หัวใช่ไหม
ยังสบมีป้าดอกยังสบใหญ่แท้ขนาดในเหงามันก็มีแห
เออต้องพี่น้องพี่น้อง พี่น้อง
เท่าแม่
เอาไปไว้เขาสิมาพ่อนั่น
เอิดเอิดเท่าแม่มาพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ ตัวนี้
สนี่หนึ่งว่าเฮ็ดหยังสนี่ก็เลยแล่นเข้ามาเบิ่งพี่น้อง
อ้าเฮ็ดบดนี่ยังเฮ็ดปวกนี่ของงามนี่เองพี่น้อง
จังแล้วก็งงอยู่เดี๋ยวนี้
เขาแม่บักเทืองนั่นก็ได้หลายเฮ็ดปวกนั่น
บ่
อืม
ว้ายพี่น้องเอ้ย สนี่ก็มาเพราะว่ามันแม่นบ่เพราะว่า
ได้ยินแต่แม่บักชุกว่าเฮ็ดปวกออก แถวคอนนั่น เฮ็ดบดน่ะเขาเอาเบิดขอบตื่นช่วยซะนี่เอ้ย
ได้ สนี่ก็ทำแม่ตื่นสวยพี่น้องเอ้ย
ตื่นช่วยพอมาเพาะเฮ็ดพี่น้อง
ฮานะอีแม่อยู่ทางโพทางโพน
ไม่ใช่ โอ้ย
แม่ทางขาทางในบ่นะขางเขาเก็บนะไปเบิ่ง
โอ้ย
อืมพี่น้องพุ่นนะ ทางขางบนโลกเก็บนะ ทางหลุมไปทางน่ะ หลุมทางละทางขางจะลงไปนะไปให้เบิ่ง ให้ทาแม่ไปไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย บานเบิดพี่น้อง พี่น้องก็ได้อยู่เด้อ ฮักกะมาเดี๋ยวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เพื่อถ่ายมาสันหันเพื่อเกี่ยวเขา
อืมอืม
ให้สวยเขาพอมึงสวยแล้วอะไรจักว่าที่เขาสังหารนะ
เด้อเด้อ น้อง
ยังจะขาวอยู่ทางนี้
เฮา ทางไหนแม่ อ้ายบ่แม่นพี่น้องเอ้ยเฒ่าแม่จักว่าอีหยังดอก เขาไปทางในเนี่ยแม่ โดย พี่น้องเอ้ย จะแม่นมาน พี่น้อง จะแม่นมานอย่างมาตามทางได้นี่พี่น้องเอ้ยยังไม่ได้เข้าป่าพี่น้องเอ้ย พ่อเฮ็ดปวกพี่น้อง อันนี้จะเป็นเทียงนาสนีพี่น้อง สนีอย่างมาตามหนทางในเทียงนาเนี่ยพี่น้องเอ้ย ก็ก็ก็เขาเขาหัวตัวเองกัน เขาก็สิอย่างมาเลาะๆตามเทียงพี่น้อง เรามาเบิ่งขางเทียงสนีเนาะ ถือมีพี่น้องเอ้ย จับ พี่น้องเลาะตามเดินตามเดินในหน้าตัวเองนะพี่น้องเลย ชนี่กะ โดย น้องตาน้องชายเลี้ยงงัวอยู่หลุมพอเลยพี่น้องเลย เพิ่นปล่อยงัวเลี้ยง <coughs> กลับสบายดีพี่น้อง น้องกลับสบายดีอีกรอบหนึ่งเนาะ พี่น้อง สนีอย่างออกมานา เนี่ยขางหนทางพี่น้องเลี้ยวเข้าไป เลี้ยวเข้าไปหึมันแม่นเห็ดบ่เนาะว่าซั่น สนีเลยแล่นเข้าไปเบิ่งเลยเพราะว่ามีแต่เห็ดดอยพี่น้อง แต่มีแต่ดอกบานพี่น้องเอ้ย ถ้ามันบ่บานกับสนีก็คือสิบ่เห็นดอก เออ พี่น้องบรรยากาศยามเช้า เช้าแห้งเลยเด้อพี่น้องเอ้ยตะเวนยังบ่ขึ้นเลย สนี่ก็สิย่างไปเก็บผักติ๋วกับพี่น้องจากสิเมื่อ <coughs> สิเมื่อจังหันอีกพี่น้องเอ้ยบ่มีบ่มีหยังบ่มีหยังลงจังหันสนี่ก็เลยย่างออกมานา ย่างออกมาหาเราเบิ่งเห็ด มาเพอเห็นจบเจือพี่น้องเอ้ย นึกว่าอีหยังขาวๆ แล้วพามีแต่เห็ดปวก เห็ดปวกกันบานเบิดพี่น้องเอ้ย ได้กับหมู่บ่หลายแต่ว่ามันหักดอกใหญ่นะพี่น้องมันเป็นแต่หัวปีมันดอกใหญ่ ได้หักบ่หลายมันได้ หักมีแต่ดอกใหญ่ๆแต่สะอ่อน อยากให้แบบหมู่หลายๆเด้เนาะพี่น้อง อันนี้แบบหมู่น้อยเดียวนะ สมมติเพิ่นออกยามมันแต่ว่าปีไหนเนาะ ออกบ่หลาย อันนี้สิเป็นสวนหญ้าถ้าพอพี่น้อง โอ้โคก งัวก็หลักเขามากินจนเหี่ยนเบิดสวนหญ้าถ้าพอ หัวก็ดีๆได้ห่างหมดพี่น้องเอ้ยงัวสนี่นะ งัวสนี่มันดื้อ มันหมดโลดสำได้สำหนึ่งบ่ได้อยู่ ชะนีสิพาพี่น้องเขามาเบิ่งในนี้ก่อน ในสวนสนีนี่พี่น้องเอ้ย เถือว่าได้ เถือว่ามีเห็ด สนีพาเลาะป่าแต่แต่เช้าแต่เสี้ยวเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายเด้อพี่น้องให้กดเบิ่งสนีนี่เด้อเพราะใดแบบบัตรเติมเงินพี่น้องเอ้ย กดติดตามแล้วก็กดเบิ่งนำ สนีเก็บผักติ๋วก่อน ผักติ๋วก็อยู่ในสวนนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปหาไกลดอก อืมอุ้ยสมันดอกงามเนี่ย ใบงามๆ นี่พี่น้อง ให้ตาเก็บผักตีแล้วเขาสิพาพี่น้องขับมาเบิ่งดอนนี่พี่น้อง ถือว่า ถือว่ามีพี่น้องเอ้ย บ่มีซ้ำพี่น้อง นกห้องว่าสั่นพี่น้องเอ้ย สินี่กับสภาพพี่น้อง อันนี้นะพี่น้อง กองเพื่องสนี่กองนี่นะพี่น้อง กองนี่นั่น เฮ็ดอันนะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนางผ้าเฮ็ดหยังก็นะเฮ็ดเพื่องพี่น้องก็เอ้ย สนี่ก็เว่าผิดเว่าถึกเนาะเฮ็ดเพื่องพี่น้อง สิออกจน จนสนี่บ่อยากกินพุ่นนะพี่น้อง เฮ็ดเพื่องอันตัวนี้นะ ออกนั้นหลายหลายพี่น้อง เป็นแผ่นเป็นแผ่นนะพี่น้องทีนี้ก็เก็บไปผากบ่าวพังลาวอยู่ได้ เห็ดเพื่องตัวนั้น ได้มันก็เน่าพี่น้องไอ้เน่าแล้วก็ออกแล้วนี่ พี่น้องเขาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี